นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันพฤหัสบดีแรม 11 ค่ำเดือน 8 ปีเถาะวันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับ ไหว้พระขอพรดีนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนก เสียบโชคของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุดทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือทับทิมพลอยสีแดงหินสีแดง เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กต่อเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอหนูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสราสอโบลสี สอเสือหอหีบรอจุราอ่างและหอนกคู่เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษร ที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันตัวใดนำตัวใดตัวหนึ่งนำนะครับคือสระทุกตัวและออ่างเลขมงคลวันนี้เลข8เลข1และเลข5 Mindset วันนี้ สุนทรภู่รจนาไว้ว่าถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสักมีคนรักรสถ้อยอร่อยจิตแม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตรจะถูกพิษในมนุษย์เพราะพูดจาขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไป แต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ